สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาเรื่องมาเล่า เคยสงสัยกันไหมครับ เวลาที่เราขับรถไปตามที่ต่างๆทำไมถนนบางเส้นถึงเป็นสีเทาๆแข็งๆ แต่พอขับไปอีกหน่อยอ้าว กลายเป็นสีดำๆที่รู้สึกว่านุ่มนวลกว่า ใช่แหละครับ ผมกำลังพูดถึงถนนคอนกรีตกับถนนลาดยาง หรือที่เรียกกันติดปากว่าถนนแอสฟัลต์นั่นเอง สองเจ้านี่คือพระเอกหลักของวงการคมนาคมเลยครับ แต่เบื้องหลังหน้าตาและสีที่ต่างกัน มันมีความลับ ความแข็งแกร่ง ข้อดีข้อเสียและค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกว่า ถนนสองแบบนี้ต่างกันยังไง แล้วทำไมวิศวกรถึงเลือกใช้ถนนแบบหนึ่งในพื้นที่หนึ่ง แต่กลับไปใช้อีกแบบในอีกพื้นที่หนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ข้อที่ 1 วัสดุหลัก หัวใจที่แตกต่าง ก่อนอื่นเรามาดูกันที่หัวใจของมันก่อนเลย นั่นก็คือวัสดุที่ใช้ทำครับ เริ่มที่พี่ใหญ่สายแข็งแกร่ง ถนนคอนกรีต หรือ Portland Cement Concrete Pavement ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าพระเอกคือคอนกรีต ซึ่งเกิดจากการผสมกันของ 1. ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ ตัวประสานหลักเหมือนกาววิเศษ 2. ทรายหรือมวลละเอียด ช่วยเติมเต็มช่องว่าง 3. หินหรือมวลหยาบ เป็นโครงสร้างรับแรงหลัก 4. น้ำ ตัวทำปฏิกิริยาให้ทุกอย่างแข็งตัว 5. เหล็กเสริมหรือ reinforcement steel ที่ใส่เข้าไปข้างในเพื่อเพิ่มความสามารถในการรับแรงดึงทำให้มันแข็งแกร่งสุดๆ ครับ นึกภาพตามง่ายๆ มันคือการเทหินปูนทรายที่แข็งแกร่ง ลงไปเป็นแผ่นเดียวกันเลยครับ ตัดมาที่คู่แข่งสายยืดหยุ่น ถนนลาดยาง หรือถนนแอสฟัลต์พระเอกของเขาคือแอสฟัลต์คอนกรีตครับ ซึ่งเกิดจากการผสม 1. ยางมะตอยหรือแอสฟัลต์หรือบิทูเมน ของเหลวสีดำๆเหนียวๆที่ได้มาจากการกลั่นน้ำมันดิบทำหน้าที่เป็นกาว 2. หินคลุกขนาดต่างๆ หรือ aggregates เป็นโครงสร้างหลักรับน้ำหนักเหมือนกัน แค่ส่วนประกอบก็ต่างกันคนละขั้วแล้วใช่ไหมครับ แต่นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ข้อที่ 2 การก่อสร้างและระยะเวลา ความเร็วที่แตกต่าง เรื่องต่อมาที่ต่างกันชัดเจนคือการก่อสร้างครับ ถนนคอนกรีตเนี่ยจะเป็นงานที่ค่อนข้างช้าและพิถีพิถันครับ หลังจากเตรียมพื้นทางเสร็จ ต้องมีการวางแบบ วางเหล็กเสริม แล้วเทคอนกรีตลงไป จากนั้นต้องรอให้คอนกรีตบ่มตัวเองให้ได้กำลังตามที่กำหนด ซึ่งอาจใช้เวลานานถึง 7-28 วัน กว่าจะแข็งแกร่งพอให้รถวิ่งได้เต็มที่ นั่นคือเหตุผลที่เวลาทำถนนคอนกรีตทีไร เราจะเห็นเขากั้นพื้นที่ไว้นานเลยครับ ในขณะที่ถนนลาดยางคือเจ้าแห่งความเร็วครับ หลังจากเตรียมชั้นพื้นทางเสร็จ รถปูยางมะตอย หรือเพฟเวอร์ จะนำส่วนผสมร้อนๆมาปู แล้วใช้รถบดอัดทับให้แน่น พออุณหภูมิมันเย็นตัวลง ซึ่งใช้เวลาไม่นานอาจจะแค่ไม่กี่ชั่วโมง ก็สามารถเปิดให้รถวิ่งได้แล้วครับ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความรวดเร็ว ไม่อยากรบกวนการจราจรนานๆครับ ข้อที่ 3 ค่าใช้จ่าย ถูกตอนแรกหรือประหยัดตอนท้าย มาถึงเรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ครับ เงินครับ ถนนแบบไหนแพงกว่ากัน ถ้ามองแค่ค่าก่อสร้างเริ่มต้นหรือที่เรียกว่า initial cost ถนนคอนกรีตชนะขาดเรื่องความแพงครับ ด้วยราคาวัสดุที่สูงกว่า ขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่า และใช้เวลานานกว่าทำให้ต้นทุนในการสร้างถนนคอนกรีต สูงกว่าถนนลาดยาง 2-3 เท่าตัวเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเรามองในระยะยาวหรือที่เรียกว่าค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งาน เรื่องราวอาจจะกลับกันครับ ถนนคอนกรีตแม้จะแพงตอนแรก แต่อายุการใช้งานยาวนานมากครับ อยู่ได้ถึง 20-40 ปี หรือมากกว่านั้น และต้องการการซ่อมบำรุงใหญ่น้อยครั้งมากกว่า ในขณะที่ถนนลาดยางแม้จะถูกตอนสร้าง แต่อายุการใช้งานสั้นกว่าอยู่ที่ประมาณ 10-20 ปี และต้องการการบำรุงรักษาบ่อยกว่า เช่นการปะซ่อมหลุมบ่อ หรือการปูผิวหน้าใหม่ทุกๆ 5-10 ปี ดังนั้นเมื่อรวมค่าซ่อมตลอดอายุการใช้งานแล้ว บางครั้งถนนคอนกรีตอาจจะคุ้มค่ากว่าในระยะยาวครับ ข้อที่ 4 ความทนทานและการซ่อมบำรุง แล้วเรื่องความอึดล่ะครับ ถนนคอนกรีตเป็นเหมือนยักษ์ใหญ่ใจแข็งครับ มันเป็นโครงสร้างที่แข็งแกร่ง หรือ rigid pavement กระจายน้ำหนักได้ดีเยี่ยมเลย ทนทานต่อการจราจรหนักๆ เช่นรถบรรทุกหนักๆ ได้ดีมาก ไม่ค่อยเป็นร่องล้อ แต่ข้อเสียคือมันไม่ยืดหยุ่นครับ ถ้าพื้นดินข้างใต้ทรุดตัว ถนนคอนกรีตอาจจะแตกหักเป็นแผ่นๆเลยทีเดียว และการซ่อมก็จะยุ่งยาก ต้องสกัดของเก่าออกแล้วเทใหม่ทั้งแผ่น ซึ่งใช้เวลาและค่าใช้จ่ายสูงครับ ส่วนถนนลาดยางเป็นเหมือนนักสู้ผู้ยืดหยุ่น หรือ flexible pavement มันสามารถแอ่นตัวตามการทรุดของดินได้เล็กน้อยทำให้ไม่แตกหักง่ายเท่าคอนกรีต แต่ข้อเสียคือมันไม่ทนทานต่ออากาศร้อนจัด มันอาจจะนิ่มและเสียรูปได้ และไม่ทนต่อน้ำมันหรือสารเคมี การซ่อมบำรุงทำได้ง่ายมากครับ เป็นหลุมก็ขุดแล้วเอาส่วนผสมใหม่มาปะได้ หรือถ้าผิวหน้าเก่าแล้วก็สามารถปูทับชั้นใหม่ได้เลยทำได้เร็วและถูกกว่าคอนกรีตมากครับ ข้อที่ 5 ประสบการณ์การขับขี่และปัจจัยอื่น ๆ สุดท้ายครับมาดูเรื่อง feeling ในการขับขี่และเรื่องรอบตัวกันบ้าง 1. เสียง ถนนคอนกรีตมักจะเสียงดังกว่าเวลาขับรถผ่าน โดยเฉพาะเสียงจากรอยต่อระหว่างแผ่นคอนกรีต ส่วนถนนลาดยางจะเงียบและนุ่มนวลกว่า 2. ความปลอดภัย ถนนคอนกรีตมีสีสว่างทำให้มองเห็นได้ดีกว่าในตอนกลางคืนหรือเวลาฝนตก แต่ถ้าฝนตกใหม่ๆ อาจจะลื่นกว่าได้ครับ ส่วนถนนลาดยางสีดำเนี่ยจะกลืนแสงมากกว่า แต่ออกแบบให้มีผิวหยาบเพื่อช่วยเรื่องการยึดเกาะได้ดี 3. สิ่งแวดล้อม ถนนคอนกรีตสีสว่างช่วยสะท้อนความร้อนได้ดีกว่าทำให้ช่วยลดปรากฏการณ์เกาะความร้อนในเมืองหรือ Urban Heat Island ได้เล็กน้อย ส่วนถนนลาดยางสีดำจะดูดความร้อนเก่งมาก แต่ข้อดีคือวัสดุยางมะตอยสามารถรีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ได้ 100%ครับ สรุป ถนนแบบไหนเหมาะกับที่ไหน มาถึงตอนนี้ทุกคนคงเห็นแล้วว่าไม่มีถนนแบบไหนที่ดีกว่ากันอย่างสมบูรณ์แบบ มันขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปใช้ที่ไหนต่างหากครับ ถนนคอนกรีตเหมาะสำหรับ ถนนหลวงสายหลัก หรือไฮเวย์ที่มีการจราจรหนาแน่น และรถบรรทุกหนักวิ่งตลอดเวลา พื้นที่ท่าเรือ ลานตู้คอนเทนเนอร์ หรือเขตอุตสาหกรรมที่ต้องรับน้ำหนักมหาศาล บริเวณสี่แยกไฟแดงหรือทางขึ้นลงทางด่วน ที่รถต้องหยุดและออกตัวบ่อยๆ เพื่อป้องกันการเกิดร่องล้อ ถนนลาดยางเหมาะสำหรับ ถนนในหมู่บ้านชุมชนหรือถนนสายรองที่การจราจรไม่หนาแน่นมาก พื้นที่ที่ต้องการก่อสร้างให้เสร็จเร็ว เพื่อลดผลกระทบต่อการจราจร โครงการที่มีงบประมาณเริ่มต้นจำกัด การซ่อมแซมหรือปูทับถนนเดิม ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณขับรถไปบนถนน ลองสังเกตดูนะครับว่าเป็นถนนคอนกรีตหรือถนนลาดยาง แล้วลองคิดตามดูว่า อ๋อ ที่ตรงนี้เขาใช้คอนกรีตเพราะเป็นสี่แยกนี่เอง หรือตรงนี้เป็นถนนในซอย เลยใช้ถนนลาดยางก็พอ คุณจะเข้าใจโลกของวิศวกรรมโยธามากขึ้นอีกเยอะเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสาระความรู้ในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับคำตอบกันไปแบบเต็มอิ่มนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ช่องหาเรื่องมาเล่า เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ